สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรพินจิต วันนี้จะ วิ่งงานเสร็จแล้วครับ ผ่านมาร้านซ่อม รถยนต์ นี่นะครับท่านผู้ชม ร้านซ่อมรถยนต์ญี่ปุ่นทุกรุ่นเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาแอร์ไดนาโมครับ โอ้ เดี๋ยวไป ถามดูช่างเขาหน่อย เห็นรถเขาจอดกัน 1 2 3 88 เซอร์วิสครับ88 เซอร์วิส ไปดูช่างใหญ่ ทำอะไรครับช่างเนี่ยเปลี่ยนอะไรครับ
เป็นซินครับ
ซีลคลัตช์ ช่างใหญ่นะช่างใหญ่ เปลี่ยนซีลคลัตช์ครับฮอนด้า รุ่นเก่านะครับ ครับ นี่ครับบรรยากาศภายในร้าน ช่าง ยังไม่เห็นเจ้าของร้านเลยครับช่างใหญ่ เปลี่ยนโช้คครับน้ำมันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ฮอนด้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ ทุกยี่ห้อก็ทำนะครับ เปลี่ยนเกียร์ ซีวิค ฮอนด้าซีวิค มีห้องรับรอง ลูกค้านะครับ เข้ามาก็ มีห้องน้ำห้องท่าครับ มีน้ำเย็นพร้อม88 เซอร์วิสครับ เดี๋ยวไปดูช่างหน่อย ไหนว่าช่าง บอกว่าช่างเสกฝีมือย่านนี้ รถรุ่นนี้ก็ ฮอนด้าสวยครับ เดี๋ยวไปหาช่างก่อนนายช่างใหญ่ จะเป็นยังไง ไปครับไปหาช่างก่อน ภายในอู่ครับ88 เซอร์วิส เครื่องไม้เครื่องมือจะพร้อมนะครับ ก่อนพร้อม นี่เครื่องเก่าๆนั้นเลยครับ นี่จะเป็น CRV รุ่นเก่านะครับ โอ้โถงกว้างขวางครับอู่นี้ ในย่านนี้เขาลือกันนะครับว่า ซ่อมได้โอเคมากครับ 88 Service อ้าวไอ้ช่างใหญ่ไปไหนเนี่ยเจ้าของร้าน บอกช่างเสกช่างเสก นะครับ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปตามหาช่างเสกก่อน ครับหาช่าง88 Honda สายพาน ไหนเลย รับซ่อมรถยนต์ครับ ช่างเสก เดี๋ยวไปดูช่างเสกเนี่ยช่างเสกสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
โอ้โห มารีวิวร้าน
โอเคขอบคุณมากเลยครับคุณครับ
88 Service
เนี่ยครับ
ช่างเสกร้านอยู่ที่ไหนครับ
อ่า นวมินทร์14 12ครับ
นวมินทร์
ระหว่างซอย14กับ12
14 กับ 12
ใช่ครับระหว่าง
14 กับ 12 นวมินทร์นะครับ
กลางซอย14 กับ 12 ใช่ครับผมครับ
ตรงกลางระหว่างซอย 14 กับ 12 ครับ
ง่ายๆคือแยกแฮปปี้แลนด์
ถ้ามาจาก บางกะปิ
มาจากบางกะปิเราต้องมายูเทิร์น
มาถึงแยก
มาถึงแยกบางกะปีแยกแฮปปี้แลนด์เรายูเทิร์นได้
แฮปปี้แลนด์และยูเทิร์นนะครับ
ได้ ได้ครับ
ร้านจะอยู่ซ้ายมือ
ได้
นี่นะครับเพื่อนๆ แยกกันเลยครับ แต่ถ้ามาจากทางรามอินทรา
มาจากรามอินทราก็ไล่มาเลยครับก็คือถึงนวมินทร์14
ครับ
ถึงนวมินทร์14ก็จะเจอแยกแฮปปี้แลนด์เลยแยกแฮปปี้แลนด์มาอยู่ซ้ายมือ
เจอแยกแฮปปี้แลนด์ อยู่ซ้ายมืออ๋อครับช่างใหญ่ครับช่างใหญ่
ครับ
ฝีมือ ช่างเสกนี่ฮอนด้ารุ่นไหนครับตัวนี้
ฮอนด้าตัวนี้จะเป็น Dimension นะครับ
Dimension
ได้ครับ Dimension ก็คือเมื่อวานนี้ลากมานะครับ
เป็นไรครับ
ก็คือเซนเซอร์มันเสียครับเซนเซอร์เอาเข้าเหยียบนะครับ
เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงเสีย
ได้ครับผมก็คือราคาสตาร์ทไม่ติดมาก็ต้องลากมา
โอ้โหได้ลากเลยเหรอครับเนี่ย
ได้ลากเลยครับ
โอ้
ก็มาทำอีกหลายอย่างเพิ่มเติมเข้าไปก็มีรอยรั่วด้วยนะครับ
ครับ ครับ ทำกี่วันแล้วครับช่างเสกเนี่ย
ก็ มาเมื่อวานนะครับเพิ่งจะทำมาเลย
มาเมื่อวานอ๋อ
ได้ตอนเย็นก็น่าจะเสร็จ
ครับ ถ้าเห็น CRV คันนั้นเป็นไงครับ CRV
อ๋อทีวีก็สไลด์มาเหมือนกันครับ เป็นไดสตาร์ทนะครับ
CRV ก็สไลด์มานะครับ
สไลด์มาก็เป็นไฟสตาร์ท มันจะ
CRV ได้สตาร์ท
รื้อยากนิดนึงนะครับ
อ๋อ
มันจะอยู่ข้างล่างข้างล่างเลยนะครับ
ครับ โอ้ครับ
สตาร์ทอยู่ข้างล่าง
ครับ
จะรื้อยากนิดนึงนะครับ
นี่นะครับคุณผมอยู่ข้างในนู่นนะครับ
ได้ครับอยู่ข้างในเลย
แล้วอีกคันนี้ครับ
คันนี้จะเป็นรถที่ร้านนะครับ
ตอนนี้ รถที่ร้าน
ใช่ครับรถที่ร้าน
เอาไม่ขับเหรอครับไม่มาจอดได้ครับ
ก็ น่าจะเป็นเอาไว้ซื้ออะไหล่มากกว่านะครับ
อ๋ออันนี้รถอะไร
ใช่ไว้วิ่งซื้ออะไหล่นะครับ
โอ้ ขายไหมฮะอันนี้ขายไหม
ก็ ขายครับแต่ มันก็ค่อนข้างจะราคาสูงนิดนึงนะใช่ครับ
โอ้โห ถ้าใครชอบนะครับ <laughs> ราคาสูงนิดนึงโอ้รุ่นนี้กี่ปีช่างเสกเนี่ย
ก็ปี88นะครับ
โอ้โห88
ปี88นะครับ ตอนนี้ก็2020
22 ปี
ครับ
โอ้ นี่ครับท่านผู้ชมรถสภาพ22 ปีฮะ รถอะไรครับแต่ขายราคาแพงนะครับ ติดต่อช่างเสกได้ ผ่านไปผ่านมานะครับอย่าลืมนะครับ ศูนย์ซ่อมฮอนด้านะครับ88 Service อยู่ซอยนวมินทร์ระหว่างซอยนวมินทร์12 กับ 14 นะครับ ครับท่านผู้ชม ด้านนู้นนะครับถ้ามาจากรามอินทรานะครับ ถนนนวมินทร์นะครับรามอินทรากม.8 วิ่งตรงมาเลยนะครับ ไล่ซอยมาเลยครับ มุ่งหน้าจากรามอินทรานะครับมุ่งหน้าสู่บางกะปินะครับ จะมาเจอตรง แยกแฮปปี้แลนด์นะครับ ระหว่างซอย12กับซอย14นะครับ เดี๋ยวตรงไฟแดงมานิดนึงก็ อยู่ซ้ายมือนะครับร้านช่างเสก ส่วนถ้ามาจากบางกะปินะครับ ด้านนู้นนะครับ สี่แยกบางกะปินะครับ บางกะปิมุ่งหน้ารามอินทรานะครับ ท่านวิ่งตรงมาก็จะมาเจอ แยกแฮปปี้แลนด์ครับ แฮปปี้แลนด์ มาถึงแยกตรงนี้ก็ยูเทิร์นครับชิดซ้ายอยู่ซ้ายมือครับ ครับ ช่างเสก88 เซอร์วิสครับ หาง่ายครับอยู่ติดถนนครับระหว่างซอย12 กับ 14 ควบคุมโดยช่างเสก นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ผ่าน มาก็ลองแวะมาสอบถามราคาได้นะครับ นะครับ นี่ ชุดเกียร์นะครับ ชุดเกียร์ ยกใหม่เลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เขาเปลี่ยนใหม่นะครับเกียร์ เน้นไปที่ Honda นะครับ ดูครับท่านผู้ชม อะไรเก่าอะไรใหม่นะครับมีหมดนะครับ ร้านช่างเสก88เซอร์วิสครับ ท่านผู้ชม ผ่านไปผ่านมาแวะได้นะครับราคาคุยกันได้ โทรมาสอบถามได้ครับ เรื่องราคา ปรึกษากันได้ครับช่างเสกบอก รถยนต์ท่านมีปัญหาเชิญได้นะครับที่88เซอร์วิส ช่างเสก รอ บริการลูกค้าอยู่ครับ ตรงนี้ โอโถงกว้างขวางครับร้านช่างเสก นวมินทร์14ถึง10 12ถึง14นะครับ บรรยากาศก็ นี่ครับ อันนี้ลากมาสไลด์มาเมื่อวาน เข้าท่าดิ แจ๋วๆครับ ผ่านไปผ่านมาครับอย่าลืม <coughs> อ้าวช่างแล้วสองคันจอดอยู่เนี่ย
อ๋อรอครับ รอทำต่อครับ
เหรอทำอีซูซุด้วยครับ
ครับ
โอ้โห
พี่ชัวของเขาแก่
ไม่เฉพาะฮอนด้านะครับ อีซูซุก็ทำนะครับ นี่ใครจอดอยู่ไหน อ๋ออันนี้ของเท่าแก่ โอ้ช่างเสกขับปาจิโร่เลยครับ อีซูซุก็ทำครับเพื่อนๆไม่เน้นเฉพาะฮอนด้านะครับ ช่างเสกนี่แน่นอนเลย ช่างเสกอีซูก็ทำเหรอ
มิตซูก็ทำครับผมทำ แล้วญี่ปุ่นก็
มิซูก็ทำ
อ๋อมิตซูเป็นทำครับทำแต่นี่รถที่ร้านครับ
มิซูก็ทำ อันนี้รถที่ร้าน
รถญี่ปุ่นนะครับทำทุกรุ่นเลยครับ
รถญี่ปุ่นทำทุกรุ่นครับ
นะครับแต่ก็เราจะเน้นไปทางฮอนด้านะครับแต่ญี่ปุ่นมันก็เครื่องไม้เครื่องมือตัวเดียวกันนะครับ
อ๋อ
การทำงานเหมือนกันก็เลยต้องทำได้กันนะครับ
ครับ ครับ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ส่วนมากจะเน้นที่ Honda นะครับ ประสบการณ์นะช่าง
ประสบการณ์
ประสบการณ์กับการที่ทำซ่อม Honda
ก็
ถามนิดนึง
เอาเป็นว่าไม่บอกดีกว่าเนาะเรื่องประสบการณ์ก็คือมาสัมผัสด้วยตัวเองดีกว่า
ไม่บอกดีกว่า มาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชม
ก็ ครับ
อย่าให้พูดนะครับประสบการณ์เยอะแต่ว่าฝีมือไม่ถึงก็มีนะครับ ประสบการณ์น้อยฝีมือถึงก็มีนะครับ
นี่ไงครับ
ช่างเสก
นี่ไปนี่ไปนี่
แวะเข้ามาพูดมาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้เพื่อนๆ
นี่ก็เปิดออกแหวนตรงนี้แหละ
นะครับ ช่างเสกการทำงาน โอ้แล้วมาให้นายช่างใหญ่เราแบกท่อยังไงล่ะเนี่ย โอ้เกี่ยวไว้สิครับผม <laughs>
ไม่ได้เดี๋ยว
แบกท่อมันไม่เหมือนแบกขานะครับผม
สุดยอดเลย
นายช่างใหญ่แบกท่อมันเหนื่อยครับ หยอกหยอกครับนายช่างใหญ่เรา
ได้ยังจ่าได้ยังครับ
แล้วครับก็ได้ครับ ช่างเสก ลงกว้างขวางครับช่างเสก เดี๋ยวไปคุยกับช่างเสกกันครับผม แล้ว ราคาซ่อมเป็นไงครับ
ราคาซ่อมครับก็คือก็
ช่างเสก
ถ้าเทียบกับศูนย์บริการนะครับ ก็คือเราจะค่าแรงถูกกว่าครึ่งหนึ่ง
ครับ ค่าแรงถูกกว่าครึ่งนะครับ ครับ
ค่าอะไหล่นะครับ ถ้าเป็นอะไหล่แท้ก็คือจะราคาเดียวกับศูนย์บริการ
ครับ ครับ
แต่เรามีอะไหล่อัปเปอร์แมนอะไหล่เทียบข้างนอกได้
ครับ
ที่จะ save ค่าใช้จ่ายลูกค้าได้
ครับ
นะครับ
แล้ว ที่ทำมีอะไรบ้างครับที่ร้าน
ก็ทำทุกอย่างยกเว้นสีนะครับ เครื่องยนต์ช่วงล่างแอร์เกียร์อะไร
ครับ ครับ ทำทุกยี่ห้อไหมครับหรือว่าเฉพาะ Honda
ส่วนมากก็จะเน้นหนักไปทาง Honda เป็นหลัก
Honda อ๋อครับ จะเน้นไปที่ Honda นะครับ ราคาก็
ก็ลองเข้ามาใช้บริการลองเข้ามาดูก่อนนะครับว่าเรื่องราคาเราคุยกันได้นะครับ
ลองเข้ามาครับ เรื่องราคาคุยกันได้นะครับ ช่างเสกขอเบอร์บอกเบอร์โทรให้ท่านผู้ชมหน่อยได้ไหม
อ๋อได้เลยครับ081นะครับ
ครับ
6205328ครับตั้งเสร็จครับ
ช่างเสกนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะขึ้นให้ท่านผู้ชมดูตรงหน้าคลิปนะครับเบอร์โทรช่างเสกนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ครับผม
ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมนะครับ ช่างเสก 88 เซอร์วิสครับถนนนวมินทร์ย่านนี้ ขอบคุณนะครับช่างเสก
ครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับ